สังเกตไว้ปลอดภัยห่างไกลโรค อาการบ่งบอกมะเร็งลำไส้ใหญ่ สังเกตตัวเองอย่างไร บางครั้งมะเร็งลำไส้ใหญ่อาจไม่มีอาการผิดปกติบ่งชี้ทำให้ผู้ป่วยไม่ทราบว่าตนเองนั้นป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ หรือบางครั้งอาการที่พบอาจคล้ายกับอาการของโรคอื่น ดังนั้นจึงควรไปพบแพทย์เมื่อมีอาการดังต่อไปนี้ 1. ท้องเสีย ท้องผูก หรือรู้สึกท้องอืด 2. ขับถ่ายอุจจาระผิดปกติไปจากเดิม 3. อุจจาระปนเลือดสดๆ หรือเลือดสีคล้ำมาก 4. ลักษณะอุจจาระเรียวยาวกว่าปกติ 5. ไม่สบายท้อง รวมทั้งปวดแสบร้อน อาหารไม่ย่อย และปวดเกร็ง 6. น้ำหนักตัวลดโดยไม่ทราบสาเหตุ 7. อ่อนเพลียหรืออ่อนแรง และ 8. โลหิตจาง หากสังเกตเห็นอาการเหล่านี้ ควรไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการวินิจฉัย ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เรามีทีมแพทย์เฉพาะทางศูนย์ทางเดินอาหารและตับ ที่มีประสบการณ์และความชำนาญการเฉพาะทาง ให้บริการดูแลรักษาโรค และความผิดปกติของระบบทางเดินอาหารทุกชนิด ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยอย่างกล้องเอนโดสโคปเพื่อตรวจลำไส้ที่มีขนาดเล็กทำให้ไม่รู้สึกเจ็บ และใช้เวลาเพียง 15 นาทีก็สามารถกลับบ้านได้ พร้อมยังช่วยให้การวินิจฉัยและการรักษาเป็นไปอย่างแม่นยำ อย่าลืม สังเกตไว้ ปลอดภัย ห่างไกลโรค ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ทางเดินอาหารและตับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์